สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักฮักแพงสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรก็พาสองสาวเอื้อยกับน้อง สาวลาว สาวอ้นใหญ่ สาวมลคนสวยคนโก้ พากันมา ในเมืองมุกดาหารยามคืนพี่น้อง สาวอ้นว่าโอ้ยข้อยหิวข้าวไอ้เพชร มาจากลาวมาฮอดมันก็ดึกเนาะพี่น้อง พากันเมี้ยนแขวเมี้ยนของเมี้ยนหยังเพราะว่าเพิ่นพากันไปเล่นโลตัสพร้อมเดะ เพิ่นพากันไปเล่นตลาดโลตัส ซื้อของมามันก็ดึกเดะฮอดเรือนบัดนี้ หิวข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้ สิหาหยังเฮ็ดสู่กันกินก็ยากเนาะมันดึกเนาะ ไปไปอ้ายสิพาไปตลาดมารวย อยู่ข้างห้างแมคโครในเมืองมุกดาหารพู้น เพิ่นก็จับกระเป๋า พายใส่แขนได้ทั้งสองคนก็ บึ่งรถใหญ่มาโลดแหล้วพี่น้อง อีแม่กับกาน้ากับหลานอยู่เรือนบัดนี้มาสามคน นี่นางอ้นกำลังจะกินลูกชิ้นพี่น้อง อืม มันหิวพากันหิวอดบ่ได้ นี่ก็พากันมาสั่งลูกชิ้น ได้หลายอย่างอยู่ อันนี้ก็ลูกชิ้นนางอ้นกำลังซื้อ บ่าวเพชรก็เลยถ่ายให้สองสาวพี่น้องเป็นตากล้อง อันนี้ก็ปลาหมึกเขาเจ้าใส่ไม้ไว้ ผู้ใดอยากได้เพิ่นก็ย่างให้เลยเดะ เพิ่นคันได้ย่างไว้นะพี่น้องแบบ มันมันยังดิบอยู่เดะน่ะ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมันก็ย่างให้ อันนี้ก็น้องมนต์ก็มาซื้อผลไม้ เพิ่นก็ซื้อผลไม้มาสู่แม่กิน สู่กาน้ากิน จักเพิ่นได้หยังได้บักสีดา บ่าวเพชรก็ถือซอยพี่น้อง บักสีดานี่เพิ่นก็มักแต่ดอกพี่น้อง ขนาดดึกแล้วก็ยังมีคนมาย่างคือกันเด้พี่น้องเอ้ย นี่นางอ้นก็ เพิ่นก็สิได้หยังแหน่อีกกัน ถ้าสั่งลูกชิ้นเพิ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะเบ้ยสาวมนต์คนโก้กำลังเบิ่งอยู่เพิ่นสิสั่งตำมาสู่อั่นกาน้ากินรอบดึก สู่นางอั่นอ้นกินรอบดึกพู้นน่ะ ร้านของอ่า เจ๊กุ๊กบ่พี่น้อง หน้าตาสีสันเลาเฮ็ดนี่ออกมางามเลยเดะพี่น้องเอ้ย ตำป่าเพิ่นสั่งตำป่า บ่าวเพชรได้พากย์เสียงเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่า มันเป็นคล้ายคล้ายคอนเสิร์ตเลยเขาเจ้าเปิดเพลงให้กับ อ่า แขกผู้เพิ่นนักท่องเที่ยว ผู้มากินข้าวกินน้ำน่ะ มันเป็นแบบ ทางหลังนี่หม้องขายของนี่ มันเป็นแบบเขาเจ้าเล่นดนตรีสดแหม แบบเขาเจ้านั่งกินเหล้าเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะไผโต๊ะมัน แล้วเขาเจ้าก็ เปิดเพลงให้กับลูกค้าเพิ่นล่ะเนาะ มันมีเสียงเพลงบ่าวเพชรก็เลยพากย์เอา ตอนนี้เพิ่นซื้อไข่อันนี้พี่น้อง ไข่อั่นเขาเขาเจ้าเอิ้นไข่ ไข่ทรงเครื่องนะพี่น้องไข่ทรงเครื่อง นี่เป็นออกเหลืองเลยเด้ข้างในมันน่ะ เป็นไข่ขาวผสมไข่เหลืองไปเลยพี่น้องแซ่บกินกับข้าวนี่แซ่บบ่แม่นสิถือซอยเพิ่น อืม เพิ่นก็สั่งตำป่าไว้เพิ่นทันได้ได้อยู่ เพิ่นสั่งตำป่าแล้วก็ตำปูม้าใส่ข้าวโพด อืมยำอันนี้ก็ของเขาเจ้าขายยำ บ่าวเพชรก็ขอเพิ่นถ่าย แม่ค้าใจดีพี่น้องอยู่ตลาดมารวย มันอยู่สี่แยกเมืองใหม่ สี่แยกเมืองใหม่มุกดาหาร <laughs> นางอ้วนหัวกวนบ่าวเพชรบ่าวเพชรไปขอเพิ่นถ่ายนะแม่ค้าใจดีพี่น้อง ถ่ายโลดหนุ่มถ่ายเลยเพิ่นว่านะบ่าวเพชรก็ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า เราจะถ่ายให้เพิ่นบ่าวเพชรก็ตะขอเพิ่นก่อนพี่น้องถ้าแม่ค้าใจดีพี่น้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีพี่น้อง ตลาดนี้เขาเจ้าเอิ้นตลาดมารวยเนาะ สุดยอดมีแต่แนวแซ่บๆมาย่างดูเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าขายกัน จนดึกจนดื่นพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็เพิ่นสิขายดึกดื่นได้เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีร้านนี่เห็นบ่ที่บ่ไปถ่ายเบิ่งนี่เขาเจ้าเล่นดนตรีสดเลยเด้เห็นบ่ อันนี้เล่นดนตรีสดยามเปิดเพลงก็เปิดยามเล่นสดก็เล่นเนาะ อันนี้ก็เป็นเขาเจ้าต้ม เนื้อนั่นเด้ปากอิหยังนั่นของงัวพี่น้อง ก็แซ่บอยู่ต้มเนื้อเปื่อย ปากหนามอิหยังก็ว่าไปละชื่อมันพี่น้องเอ้ย อ้วนสาวมนต์บัดนี้มาสั่งยำให้เด้บัดนี้ ตำป่าบ่พอสั่งยำพร้อมเด้พี่น้อง อันนี้ก็ร้านประจำเพิ่นมายามใดซื้อยามนั้นล่ะ แม่ค้าคนสวยนี่ก็ใจดีถ่ายโลดเลาบอกรีวิวให้นำเลาว่าพี่น้องแต่ว่าตอนเว้ากันน่ะมันเสียงเพลงกลบหมดเนาะ มันก็บ่ได้ยินหยังดอก เพชรก็มาพากย์เอาแล้วก็ใส่ดนตรีเพลงให้พี่น้องฟังนำ ตอนนี้ที่บ่าวเพชรอัดเสียงอยู่นี่ สิหกทุ่มหมดเลยพี่น้องเอ้ยห้าทุ่มกว่าสิเข้าหกทุ่มแล้ว บ่าวเพชรอัดเสียงไว้เพราะว่า อยากเก็บบรรยากาศมาฝากพวนหน้าตาพี่น้อง แต่แซ่บบ่ งามคือกันกับเจ้าของร้านเลยเนาะ เจ้าของร้านก็งามงามผู้สาวขาย หลังจากจ่ายเงินจ่ายหยังแล้วก็ บ่าวเพชรก็เก็บบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งพู้นน่ะนั่นคือสี่แยกเมืองใหม่นะพี่น้องไฟแจ้งสว่างปานกลางวัน กลางคืนปานกลางวันเนาะในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ
มันเอาไว้ให้
สวัสดีตอนเช้า น้องเมฆแม่หมอน นะ
สบายดีพี่น้อง
บางนางอ้นเพิ่นซื้อถ้วยเพิ่น เพิ่นเสียเมื่อใส่อยู่ลาวเพิ่นเห็นมันงามเพิ่นเลยซื้อว่าซั่นเพิ่นจื้นพี่น้อง อืม
งามอยู่ลาวมันนั่นแพงพี่น้องเอ้ย
ของข่อยสิบห้าใบเด้ออย่าลงเมื่อเด้อสิบห้าใบเด้อ
ตอนนี้บ่
เออนั่นแหละของข่อยสิบห้าใบ
คอยสิเอาเมื่อยแล้วเอาเงินให้เจ้าเอาสามร้อย
งามเนาะ
เอานะ <laughs> ไงพี่น้องเจ้าของข่อยเมื่อเอาเมื่อก็เอาเมื่อถ้ามันนะ อืม
ก็เอาเงินทดแทนให้
ใบละเศร้าบาทสิบห้าใบก็สามร้อย
ไปละสาว
อืม
อืมใบละสาว
อืม
หาใบ
อันนั้นเขาสิซื้อยังอาจารย์ยามใบละซาวกัน ไม่ละวะ
คอยมักตัวลุ่มพอเด้อมันใบใหญ่ดีตัวลุ่มอ่ะ
ตัวลุมในสามใบร้อย
อัน มันอยู่ในกระแจรถอยู่ในอันรถใหญ่นะรถใหญ่เปิดมึงดูอยู่ในพ่วงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์กุญแจบ้านนะ
อีแม่ สุกแล้วเขา
อีแม่
แม่เบิ่งหัวเขามันเจ้า
เธอเป็นอะไรเป็นอะไรเธอเป็นอะไร โอ้ยหายน้ำแม่หายน้ำพอได้ไหมเว้ย อืม น้ำพอเพิ่นเอาถังน้ำแข็งตั้งไว้นี่ค่ะตั้งไว้นี่แหละเออสองถัง เอาลงสี่สอบเด้อน้ำแข็ง รถน้ำแข็ง รถน้ำแข็งมามาค่ะ
เอา น้ำซีอิ๊วน้ำซีอิ๊ว
ท่านใจดี
เอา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  เอา แม่ แม่
เอาลงสองถังเด้อพี่น้องน้ำแข็งเพราะว่าเอาไว้แช่เครื่องดื่มน้ำ แช่เครื่องดื่ม แล้วก็ไว้เขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์นำ ผู้เพิ่นมาผู้เพิ่นกิน วันเกิดลูกสาวมื้อนี้หั่น หมู่พวกที่มาเล่นน้ำ เล็กๆน้อยๆนี่ล่ะบ่หลายดอกสิบกว่าคน สิบกว่าคน พากันมากินกันอยู่นี่แหละสองมื้อพอละ เอาลงสี่สอบ
ทั้งหนึ่งไปเทียของนะครับ
จ้าจ้า แซ่อันเครื่องดื่มแม่นบ่ จ้าจ้าจ้า สี่สอบพอบ่นอ พออยู่ดอกอยู่ได้ทั้งวัน อืมโอเค ทางหน่อยเอาไปกินเนาะ มันเป็นสีข้างในมันซื่อๆเด้อพี่น้องทางเขาสะอาดได้นี่นะ อันนี้รถน้ำแข็งเมื่อแล้วก็รถกลางเต็นท์มาแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้รถกลางเต็นท์ ให้กลางหน้าบ้านนี่เลยกลางนี่เลย เพราะว่าเฮาบ่มีหมองอยู่หมองเซาบ่ได้จัดงานอีหยังดอกพี่น้องเฮาบ่มีหมองให้เพิ่นนั่งมันเซา มันก็เลยอันจ้างเต็นท์เพิ่นมากางให้ มัน
ย้านเพิ่นลำบาก
แม่นมีโต๊ะมีตังนั่งสบายแบบนี้หั้นนะ
เวลาเขาบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นดอกเพิ่นเฮ็ดเอง
แม่น สองมื้อพันหกเช่าเต็นท์เพิ่น
เองเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
อืม
พี่น้อง อ้ายเพิ่นก็เอาเต็นท์มาลงให้แล้วบัดนี้ เต็นท์ก็น้องมุกเราน่ะจัดให้น้องสาวคนสวยอั่นกาแฟบ้านพ่อล่ะที่บ่าวเพชรไปดู๋ๆนั่นล่ะ มันกำลังเอาโครงเหล็กโครงหยังอั่น เติมต่อกัน ครับ
กับข้าวเฮ็ดเองค่ะ
กับข้าวเฮ็ดเองครับง่ายๆ
บ่ได้ยากง่ายๆซื้อซื้อมาแล้วก็เฮ็ดกินเองอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
คนบ้านนอกเรา <laughs> เออครับ
แบบเอามานั่งอันนั้นซื่อๆดอก
นี่อ้ายเลาเจ้าของ
เฮาบ่ได้เฮ็ด
เจ้าของเต็นท์พี่น้อง
เพราะว่ามื้อนี้วันเกิดสองคน
มัน เออวันนี้วันเกิดหยอกกันซื่อๆดอกครับ
มื้อเดียวกันเลย
เอาให้อ้ายไปอ้ายเพิ่นเฮ็ดก่อนเด้อพี่น้อง
สองคนกับบ้านกับพี่พากัน บ่ได้เฮ็ดหยังตำ
อ้าวพี่น้องอืมเอ้ยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ครับเบิ่งแน่นอันนั้นก็เห็นยายอุ้มเด้ออยากให้ยายอุ้มนำไปเดินแม่ก็ได้อยากให้อุ้ม
ให้อุ้มอีก
จะลื่น
ย่านลื่นพี่น้องเอ้ย อัน อันน้องเมฆก็รู้แล้วเด้ คันกาหน้าอุ้มมันลูกอันเพิ่นนี่โอ้อุ้มหน้ามาหน้านี่ก็ให้คือกันได้แม่นั่นน้อยๆนั่นก็ได้ เพิ่นหวงพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่เด้นี่น้องสาวคนงาม
สบายดีจ้า
เมื่อวานในกาหน้าอุ้มมาหน้าเพิ่นให้น้ำพ่อเนาะโอ้ยฮู้จักแล้วเนาะ
เอ้ ย อ้นมาเขาไว้อีกแล้วเด้อ
อีหลากินนี่ยังนี่ อ่ามีสิ้นอยู่คือไปกินนี่ยังน้ำป่าโอ้ย พี่น้องโอ้ไม่แม่น้ำป่านี่ยังก็แม็กกี้
ผมมาจะเขาเบื่อแล้วไปเห็นว่าแกงหน่อไม้ก็เลยมาเขาเบื่อมาอีกเขาหนึ่ง
กับทอดสิ้น ซื้อมาแตะวานเนี่ยปลามนมันซื้อมา
มาเข่าและมากะละมังใหญ่ๆโลด
ครับ
เขาเขาแข็งเขานั่นหนึ่งเลย
ข้าวเดียวสิแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเร็ว
เนาะ
อิ่มแล้วบ่ป้อนเขานี่
เออลองให้น้องกินด้วยลุง
อิ่มแล้วบ่อันนี้หาอาติน้อยอิ่มแล้วบ่คุณพูดอีหยังคุณลูก
ให้น้องกินด้วยแหละ พี่น้องเบิ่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 งเพิ่นสิกวนเย่เพิ่นพี่น้องเพิ่น <laughs> เพิ่นเต้นใส่นี่เอาให้น้องกินน้ำละ
เอาบ้างแม่
น้องอยากกินน้ำเลยนะ เออ เบิ่งอันนี้พี่น้อง
แอปเปิ้ลหรือหมักซีดานี่
เออ เบิ่งอันตุ๊กตูนเพิ่นก็ได้โอ้ยเอ้ยอยากกินมักซิดา อ่ะพี่น้อง <laughs> เอาเอา จะเอ๋เอ้ยเก่งแต่ว่า แขวบ่มีเด้พี่น้องมีสองเล่มมาแต่ว่าแหนกินได้หมด <laughs> สุดยอดนั่นน่ะนั่นน่ะ
ที่ป้อนตุ๊กตาได้นะ
ตุ๊กตูนเพิ่นก็ได้ เอ้ย นั่นน่ะ พี่น้อง สิแล้วแล้ว นั่นเพิ่นก็สิยกขึ้นเลยเด้พี่น้องเหล็กเพื่อยังเพิ่นใส่เรียบร้อย อืมต้องซอยกันเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าสิแล้วเนี่ยก็มันธรรมดาพี่น้อง
ตัวเนี้ย ไม่ใช่มันเป็นคืออาหารไทยไง
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง
เราไม่เขาก็แกงกินบ้านๆ
เหล็กซุปเขาเรียบร้อยบัดนี้การย่างตัด มีอันนี้ก็ที่แม่นแนวเอียงบนนี่พี่น้อง ใส่ขาตั้งโต๊ะ ขาตั้งโต๊ะไว้เป็นโต๊ะไผโต๊ะมันก็ว่าไปแล้วเนาะโต๊ะเก้าอี้ล้อมรอบ
ไว้มานั่งกินเนี่ยมึงนั่งความหมาย
แมนโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ ไปพี่น้อง อันนี้ครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้